สวัสดีกันด้วยนะครับ วันนี้ เออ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  อยู่กับผมร้อนนะ ร้อนกันนะ วันนี้ผมจะมาทำคลิป เอ้ยเอ้ยเอ้ยอ๋ออ๋อตก ตก ข้างล่างนี้ก็ได้ครับอ้อยอ้อยอันนึงครับ ขอตกตายนะครับ นะครับ วันนี้ผมก็จะมาแจ้งสองเรื่องครับ เรื่องที่หนึ่งคือ คือ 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 อะไรวะ อะไร ติด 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 ก็คือวันนี้ร่าเริงครับ และเรื่องที่สองคือ ผมเรียนจบแล้ว ดีใจมากเลยครับ รับปริญญา รับปริญญาแล้ว เรียนจบแล้ว เรียนจบแล้ว เย้ ดีใจไหมครับ ดีใจไหมครับ ใครดีใจก็พิมพ์คอมเมนต์มาได้เลยนะครับ นี่เป็นเซิร์ฟนะครับ อยู่ในเซิร์ฟ ขอกราบสวัสดีทุกคนในเซิร์ฟด้วยนะครับ ไม่ใช่เซิร์ฟผมบอก แต่ผม อยากจะบอกว่าผมเรียนจบแล้ว ขอสวัสดีทุกคนด้วยนะครับ บ๊ายบาย ผมจะทำคลิปต่อนะครับ เย้ แล้วผมก็ได้เป็น วี ไอ พี ด้วย ไม่โดนซอมบี้ตีด้วย เย้ เย้ กราบลาทุกคนกันด้วยนะครับ ขอทุกท่านร่างกายแข็งแรงไว้ ไม่เจ็บไข้ได้ป่วยกันนะครับ บ๊ายบาย ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด subscribe ให้ผมถึงล้าน subscribe กันด้วยนะครับ แค่นี้นะครับ บ๊ายบาย